วิธีรับมือกับคนในครอบครัวที่ทำให้เราหมดพลังค่ะ หลายครั้งอะค่ะที่เราอะสนิทกับครอบครัวเรา แล้วเราก็ไม่ต้องเกรงใจ แล้วเราก็จะพูดแล้วก็พ่นลมพิษเข้าหากันนะคะ แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่า เออ เขาคงไม่โกรธเรา ในครอบครัวเราคงไม่โกรธเรา แล้วก็คงรับฟังได้ แต่เพื่อนๆคะ บางครั้งอะค่ะ ถ้าผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัวเราอะพูดแล้วทำให้เรารู้สึกระคายเคืองและเสียใจหรือน้อยใจอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ต้องไปตีความนะคะ ก็คือทำหัวให้กลวงๆไว้อะค่ะ แล้วก็โอเคเราก็นั่งฟังเฉยๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดต่อ แล้วเราอะค่ะ ก็เงียบนะคะ มันก็จะทำให้เราอะไม่มีปัญหา และเราก็ไม่ต้องไปคิดต่อแล้วมันมันช่วยได้จริงๆมากเลยอะค่ะ มันจะทำให้เราอะค่ะ ก็ไม่ มันโล่งโปร่งสบายเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราอะค่ะ ไม่โกรธกับคนในครอบครัวด้วย แล้วก็ทำให้มิตรภาพสัมพันธภาพของคนในครอบครัวเราอะค่ะ ไม่แตกฉะร้าวฉานนะคะ แล้วก็มันก็ยังเป็นการรักษาน้ำใจของกันและกันไว้ด้วยอะค่ะ ก็มาชวนเพื่อนๆนะคะ ลองวิธีนี้ดูนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอะมีวิธีที่แบบเออน่าสนใจก็แนะนำมาใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะเพื่อนๆ Love love.